สวัสดีครับผมเก่งกชาครับ
สวัสดีค่ะเดือนจิค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่เก่ง
วันนี้นะครับเรามา Exclusive Party จากทาง Leica กันนะครับ วันนี้เขามี Special Event แล้วก็เปิดตัวสินค้าที่เรียกได้ว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นมากๆ
มันคืออะไรคะ
มันก็คือกล้องจากทาง Leica D-Lux8 นั่นเองนะครับ
แล้วค่ะเป็นกล้องที่อยากจับมานานมากแล้วเพราะว่าเป็นกล้อง
ใช่ไหม
compact รุ่นล่าสุดของ Leica เลยค่ะ
แสดงว่าน้องเดือนเนี่ยต้องชอบถ่ายรูป
ใช่แล้วค่ะชอบเป็นนางแบบด้วยแล้วก็ชอบถ่ายเพื่อนด้วยค่ะ
อย่างนี้นะครับรับรองได้ว่าน้องเดือนจะต้องว้าวไปกับเจ้า D-Lux 8 แน่นอนนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเนี่ยเซเลบเยอะแยะมากมายแล้วก็งานนี่ค่อนข้างที่จะคึกคักแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราแยกกันเดินดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะเดี๋ยวให้น้องเดือนเนี่ยพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆงานแล้วก็ไปดูเจ้า D-Lux 8 นะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งานในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคอนเซ็ปต์ของงานคืออะไรคะพี่
คอนเซ็ปต์ของงานวันนี้ครับจริงๆมันจะเป็นงานเปิดตัวของกล้องรุ่นใหม่ครับของ Leica นะครับก็จะเป็นกล้อง
ค่ะ ค่ะ
compact ชื่อรุ่น LEICA D-Lux 8 ครับ
ซึ่งเป็นกล้อง compact รุ่นล่าสุดของ Leica นะคะ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วจุดพิเศษของรุ่นนี้มีอะไรบ้างคะ
จริงๆกล้องตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับ ช่างภาพที่แบบอยากจะได้กล้องที่แบบพกพาง่ายๆครับอย่างเช่นแบบเวลาเราไปเที่ยวหรือว่าเวลาเราใช้กล้องถ่ายภาพในชีวิตประจำวันนะครับเพราะด้วยขนาดของกล้องมันจะมีขนาดเล็กมากแล้วก็เลนส์ที่ติดมาครับมันจะเป็นเลนส์ซูมครับซึ่งสามารถถ่ายได้ตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
24 มิลจนกระทั่งถึง 75 มิล
โอ้โหเรียกได้ว่าเล็กแต่ว่าคุณภาพคับจอมากๆใช่ไหมคะแถมน้ำหนักเบาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับน้ำหนักเบาตอนนี้น่าจะเป็น compact ที่เบาสุดของทาง Leica ครับแล้วก็ความละเอียดก็คือประมาณ 17 ล้านพิกเซล
โอ้ละเอียดมากๆค่ะ
นะครับ ครับแล้วก็จุดเด่นก็คือแบบเวลาเราใช้กล้องรุ่นนี้ครับมันจะได้โทนสีแบบ Leica นะครับก็คือจะเป็นโทนสีที่แบบมีความ คล้ายๆฟิล์มนิดๆอะไรเงี้ยครับมีความแบบวินเทจหน่อยๆครับ
ใช่ส่วนตัวเดือนคือชอบมากโทนสีของ Leica นะคะก็คือถ้าอยู่ใน compact รุ่นนี้ถึงแม้จะเล็กแต่ก็ยังได้ภาพที่ออกมาเป็น signature เป็น authentic Leica เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และตอนนี้เราอยู่กับคุณบิง Leica Ambassador Thailand นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณบิงมีงานมาโชว์ในงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เรามาเริ่มที่รูปแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ คืออย่างจริงๆแล้วภาพทั้งหมด6ภาพเนี่ยก็เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้อง
ค่ะ
D-Lux 8 นะคะ ตัวใหม่ แล้วก็จริงๆแล้วภาพเนี้ยที่ชอบที่สุดเพราะว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ Fleeting Moment คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วภาพเซตเนี้ยบิงถ่ายโดยการที่เหมือนกับเป็นการเดินทางสั้นๆ ที่เหมือนกับเราไม่ได้ตั้งใจไปเพื่อถ่ายรูป แต่ว่าเหมือนเราแบบเก็บเป็น moment สั้นๆที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภาพเนี้ยชื่อว่า Glimpse of Hope หรือว่าแบบเศษเสี้ยวของความหวัง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแกลเลอรี่ที่กำลังจะปิดแล้วอะค่ะ แล้วเราเห็นทางออกที่มันมีแสงลงมา ก็เลยรู้สึกว่าแสงเนี้ยคือแสงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบถ่ายเอาไว้
ค่ะ ซึ่งกล้อง Leica D-Lux 8 ตัวนี้ก็ทำออกมาได้อย่างตรงใจที่ต้องการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะคือคิดว่าตอนแรกคิดว่าด้วยความที่มันเป็น compact อะเราคาดหวังกับเรื่องการเก็บเรื่อง Dynamic Range หรือว่าแสงได้น้อย
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆมันทำได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้มาก
ค่ะ แล้วประสบการณ์การใช้งานกล้อง Leica D-Lux 8 ที่คุณบิงได้ใช้งานมารู้สึกมี
ๆค่ะ
first impression ยังไง แล้วพอใช้ไปเรารู้สึกชอบยังไงบ้าง เล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าปกติแล้วเราใช้ Leica ตัวอื่นๆนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าตัวนี้ด้วยความที่แบบเลนส์หรือว่าอะไรต่างๆ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลองถือใน line Deluxe ละกัน ก็รู้สึกว่ามันเป็นการพกกล้องที่ง่ายแล้วก็เบาที่สุดที่เราแบบเคยใช้มาเลย ก็รู้สึกว่าเหมาะกับการที่แบบเราไปเที่ยวแล้วเราอยากพกอะไรที่แบบหยิบขึ้นมาปั๊บถ่ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบมากค่ะที่สำคัญคือมันซูมได้ด้วย
ใช่เพราะว่าน้ำหนักเบามากอ๋อขอบคุณคุณบิงมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็มาถึงห้อง Touch and Try แล้วค่ะ ตอนนี้เราได้สัมผัสน้องแล้วนะคะ ตอนนี้กล้อง Compact ถือว่าเบามากๆเลย แล้วก็คือยังคงคอนเซ็ปต์ความเป็น Leica นะคะ ก็คือมีโลโก้สีแดงตรงนี้ แล้วก็หน้าจอก็คือเป็น Touch Screen นะคะ หน้าจอก็คือเป็น Touch Screen สามารถใช้งานได้ง่ายมาก เมื่อกี้ลองดูแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีแฟลชตรงนี้ เรียกได้ว่า พกพาสะดวกน้ำหนักกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายพี่เก่งกันดีกว่าว่ารูปที่ออกมาจะเป็นยังไง วันนี้เราเข้ามาในห้อง Touch and Try เนี่ยมีการจัดไฟพิเศษของทาง Amaran ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ารูปที่ได้จากกล้อง Leica จะเป็นยังไงบ้างค่ะ หลังจากที่ได้ลองถ่ายพี่เก่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ากล้องใช้งานง่ายมาก ก็คือระบบ auto focus รวดเร็วมากเลยเวลาถ่ายนะคะ แล้วก็รูปที่ออกมาก็คือสวยสมกับเป็น Leica มากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างน้องเดือนงานในวันนี้
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
สนุกมาก
เดินได้คุยกับ พี่ช่างเทคนิคที่มาแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับกล้องแล้วก็ยังได้จับกล้องน้องตัวจริง
เหรอ เนี่ยน่าอิจฉาได้จับกล้องตัวจริงด้วย
แล้วก็ยังได้ดูผลงานต่างๆที่ถ่ายมาจากกล้องตัว
อุ้ย
D-Lux 8 ตรงนี้นะคะโดย
นี่สวยมากเลยนะ
นี่แล้วกล้องตัวนี้นะเดินได้ไปลองถ่ายในห้องที่เป็น Studio Touch and Try ของเขาแล้วเขาจัดแสงไว้สวยมาก
ทางด้านนู้น
แล้วพอเดินถ่ายก็คือแล้วที่เราไปถ่ายด้วยกันไงพี่เก่งชอบมากๆใช้งานก็ง่าย
โหสวย
touch screen อีกต่างหากแล้วโฟกัสก็คือแบบเลิศใช้ง่ายมากๆ คือตัดสินใจไม่ยากเลยว่ากล้อง Leica ตัวแรกของเราจะเป็นกล้องไหน
ใช่ป่ะโอ้โหต้องตัวนี้เลยนะ Deluxe 8 นะแล้วก็ดูตัวแฟลชของเขาเนี่ยตอนแรกอ่ะนึกว่าต้องซื้อเพิ่ม
หนีไม่พ้นน้องหรอก
ให้มาเลยให้มาเลย
แต่ว่ามาด้วยกัน เลยค่ะคุ้มมากๆสุดยอดอยากได้แล้วเนี่ยเก็บกลับบ้านก่อนนะ
เจ๋งมาก สุดยอดอยากได้เลยใช่ไหมเราก็อยากได้เพราะมันดูเล็กมากเลยไงที่ประทับใจสุดๆเลยเวลาเรามาเนี่ยนะเราเจอกับ Amaran ซึ่ง Amaran เนี่ยเขาก็ขนไฟมาจัดฉากต่างๆเนี่ยอย่างไฟที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย
อ๋อที่เขาจัดไฟในห้องนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยอย่างไฟพวกแท่งอย่างเงี้ยนะอย่างไฟสตูดิโออย่างไฟทุกอันเลยที่อยู่ในงาน Leica วันนี้มาจาก Amaran หมดเลย
ว้าว
วันนี้ก็ถือว่าเป็น Exclusive มากๆนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ Leica Thailand มากๆนะครับที่ชวนเราสองคนมานะครับ
ในงานวันนี้ค่ะ
ใช่ขอบคุณ Cinemagica ด้วยนะครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ
Amaran ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกระชา
และเดือนจี
ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย